คุณผู้ชมค่ะอัปเดตล่าสุดนี้นะคะ จากคุณท็อปธนาชัยนะคะ ได้โบกมือลาระเบียบวาทศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แฟนคลับหลายคนถึงกับตกใจนะคะ ว่าเป็นอย่างคือออกไปจากพ่อเอะเกิดอีหยังขึ้นหรือว่าสิเดินสายไปทางใดค่ะพี่น้องคะนี่นะคะทำเอาหลายคนเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากค่ะ โดยทางเพจหมอลำสตอรี่นะคะ ก็ได้มาเปิดเผยค่ะ แล้วก็ทางคุณท็อปเองเนี่ยก็ได้โพสต์อำลานะคะสำหรับพ่อเอด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่าโบกมือลาระเบียบวาทศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหมอลำดาวร้ายตัวหลักลาพ่อแล้วเดินตามความฝันอีกขั้นหนึ่งของผมนี่แหละค่ะพี่น้องคะเรียกว่าทำเอาแฟนคลับวงระเบียบวาทศิลป์เนี่ยหมอลำดังแห่งยุคเนี่ยใจหายไปตามๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อพระเอกหมอลำดาวร้ายเสียงสะกิดใจค่ะท็อปธนาชัยได้เผยภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะขนาดเข้าไปกราบลาพ่อเอพ่อเปียผู้บริหารคณะระเบียบวาทศิลป์ค่ะพร้อมระบุข้อความอำลาวงหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์หลังจากอยู่สร้างผลงานมาถึง 5 ปีนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าอยู่ให้เขาว่าดีหนีไปให้เขาเสียดายตายให้เขาคิดฮอดนี้นะคะแฮชแท็กปรัชญาของบ้านหลังนี้ที่เตือนใจเสมอนี่นะคะ ในวาระนี้ผมท็อปธนาชัยขอกราบขอบพระคุณบ้านระเบียบวาทศิลป์บ้านหลังนี้ที่เป็นทุกอย่างให้กับชีวิตผมพ่อทั้งสองคือผู้ที่มีพระคุณสำหรับลูกพ่อครูแม่ครูทุกท่านคือผู้ที่มีพระคุณสำหรับผมค่ะตลอดระยะเวลา 5 ปีเต็มที่ผมทำหน้าที่เป็นลูกเต้าอยู่ที่นี่มีทุกอย่างเพราะบ้านหลังนี้ถึงเวลาแล้วผมเลยขออนุญาตถือโอกาสลาพ่อทั้งสองเพื่อไปเดินตามความฝันอีกอันหนึ่งของผมค่ะนี่นะคะจะไปในทิศทางไหนยังไง จะทำอะไรอยู่ที่ไหนผมก็คือลูกระเบียบวาทศิลป์เหมือนเดิม ขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านเพื่อนพ้องพี่น้องที่ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาทุกๆคนหวังว่ามีโอกาสเราคงได้เจอกันใหม่นี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงผู้ที่มีพระคุณและน่ารักทุกท่านต่อจากนี้ท็อปจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนเดินยังไงก็ขอเป็นกำลังใจจากทุกคนให้ฮักแพงและติดตามผมเหมือนเดิมนะครับนี่นะคะแฮชแท็กรักและผูกพันเคารพเสมอระเบียบวาทศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะโบกมืออำลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดาวร้ายนะคะของระเบียบวาทศิลป์ก็คือคุณท็อปธนาชัยนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะลาพ่อขอเดินตามความฝันอีกความฝันหนึ่งของผมนั่นเองค่ะซึ่งจะเป็นความฝันอะไรนั้นคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าจะเป็นความฝันแบบใดเพิ่นสิไปในทางใดพี่น้องต้องรอติดตามข่าวสารนะคะพี่น้องค่ะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับหลายท่านเนี่ยถึงกับตกใจกันเลยทีเดียวนะคะ ยังงงอยู่นะคะว่าทางคุณท็อปเนี่ยสิไปทางใดค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีแฟนคลับหลายท่านชาวเน็ตหลายคนค่ะ มาแสดงความคิดเห็นร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายค่ะ บางคนก็บอกว่าตั้งวงใหม่ปังๆแน่นอนครับผม ทำอะไรก็ขอให้ปังๆนี่นะคะ เรียกว่าหลายท่านก็ ยังเข้าใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ยเสียดายแทนพ่อเอจังต้องเสียคนคุณภาพไปอีกคนแล้วนะคะ อยู่ที่ไหนทำกิจการอะไรก็ขอให้ร่ำรวยนะ พระเอกท็อปธนาชัยคนเก่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ บางคนก็บอกว่าไปตั้งวงใหม่ประสันพี่น้อง ไปอยู่ใส่นอครับนี่นะคะ ขอให้พระเอกท็อปจงประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าคิดฮอดเด้อว่าสั่นไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักและติดตามเหมือนเดิม รักรักธนาชัยพระเอกดาวร้ายระเบียบวาทศิลป์ค่ะ น้องไปเติบโตอีกก้าวของน้องทางแฟนคลับและพ่อเอพ่อเปียก็พร้อมสนับสนุน แนะนำน้องให้ไปเอง ไปอยู่ที่ไหนและเป็นกำลังใจให้ระเบียบสอนให้น้องเป็นคนดี มีระเบียบคนจบจากระเบียบไปมีแต่คนเก่งมีมาตรฐานทุกคนนี่นะคะ เรียกได้ว่าก็สุดยอดจริงๆนะคะ ทางคุณบอยสิริชัยเองก็มาจากระเบียบเหมือนกันนะคะพี่น้อง ออกจากวงไปเพื่อเป็นพระเอกก็เหมาะสมแล้วนะครับ ปี 68 หมอลำน้องใหม่เกิดขึ้นหลายคณะ มีแต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลยที่แยกวงเพื่อตั้งคณะหมอลำของตัวเองค่ะ ใจหายจริงๆ ชอบเขาแต่ก็ยินดีในทางที่เลือกต่อไป ทุกคนมีความฝันของตัวเองขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ อยู่ที่เดิมเกิดอยากไปแจ้งเกิดที่ใหม่ค่ะ ไปทำอะไรก็ขอให้ปังๆนะคะ น่าเสียดายมากนะคะหลายคนก็คือเสียดายนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าหลายท่านเนี่ยก็คือรอติดตามนะคะสำหรับก้าวใหม่นะคะสิเดินไปทางใดถ้าแฟนคลับก็รอติดตามแล้วก็ชื่นชมนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะคือจังพระเอกท็อปว่าเนาะอยู่ให้เขาว่าดีอยู่ให้เขาว่าดีนี่ให้เขาเสียดายตายให้เขาคิดฮอดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแฮชแท็กปรัชญาของบ้านหลังนี้เตือนใจเสมอนี้นะคะกะหลายคนก็คือดีใจอยู่นะคะที่ยังแบบรู้พระคุณนะคะของพ่อเอเนาะแล้วก็ ครูบาอาจารย์นะคะที่พร่ำสอนมานะคะพี่น้องคะนี่แหละค่ะคนเราก็มีความฝันกันทุกคนมีหน้าที่เดินตามความฝันพี่น้องคะแต่บ่ได้ลืมบุญคุณด้วยค่ะมีหน้าที่เดินตามความฝันแต่ไม่ใช่อกตัญญูหรือว่าเดินตามบุญคุณนี่นะคะเพิ่นเป็นครูเพิ่นก็มอบโอกาสให้ลูกๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะลูกๆอยากเดินตามความฝันอยากไปหาความฝันใหม่อยากไปเฮ็ดไปหาประสบการณ์ใหม่ๆพ่อก็ต้องปล่อยนะคะไปให้ลูกเนี่ยเจอสิ่งที่ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าแฟนคลับก็อวยพรกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็บอกว่าให้ไปดีมีชัยนะคะ เพราะว่าทุกคนต่างก็ต้องเดินตามความฝันของตัวเองนี่แหละค่ะ คนเป็นพ่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นพ่อเป็นครูเพิ่นได้พร่ำสอนแล้วก็ได้อยู่นี่มาโดนแล้วถึงลูกนะคะสิเลือกออกไปเดินตามความฝันนะคะทางพ่อเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็ถือว่าสนับสนุนนะคะพี่น้องคะแล้วก็ทางคุณท็อปเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้ลืมบุญคุณนะคะคุณผู้ชมคะแค่ว่าต้องออกไปเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของอยากเฮ็ดนั่นเองค่ะพี่น้องคะแล้วก็ยังเคารพนะคะทางพ่อเอเหมือนเดิมแล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะ ในวงระเบียบคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะจังใดก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะ ให้พระเอกดาวร้ายนะคะ พี่น้องคะก็คือคุณท็อปธนาชัยต่อไปค่ะพี่น้องคะฝากติดตามผลงานกันต่อไปแล้วกันค่ะพี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจกันหลายๆด้วยค่ะ ก็แฟนคลับหลายท่านก็เรียกได้ว่าใจหายค่ะ แต่ว่าก็ต่างยินดีแล้วก็ชื่นชมนะคะอวยพรให้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางเราต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ